ยอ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  อ่ะมาแล้วหรือเปล่านะ
นักโทษหมายเลขสอง yuno จะเริ่มทำการสอบปากคำ เอ๊ะ ไปอยู่ไหนกันเนี่ย
วะ
นี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
แอ๋คุณผู้คุมเรชั่นน้อยจังเลยนะ ตกใจให้มากกว่านี้หน่อยสิ
รีบๆไปนั่งซะ จะเริ่มทำการสอบปากคำแล้วนะ
ค่ะ
Milgram นะมีไว้เพื่อให้ความผิดของนักโทษอย่างพวกเธอได้ปรากฏขึ้น และช่วยให้ตัดสินอย่างเหมาะสมแหละนะ เพื่อการนั้นเรามาคุยกันเถอะนะ
โอเคคุยกันนะคุยกันนะ
ก่อนอื่นก็
ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวใช่ไหมคาชิกิyuno อายุสิบหกปีนักเรียนมัธยมปลายเกิดเมื่อวันที่สองกันยายนราศีกันย์กรุ๊ปเลือดโอ
stop ก่อน yuno
อะไรหรออะไรหรอ
ทางนี้จะเป็นฝ่ายตั้งคำถามเอง
เชิญเลยเชิญเลย
ตั้งแต่ที่ถูก Milgram พามาในฐานะนักโทษผ่านมาหลายวันแล้วสินะ งั้นขอถามตรงๆแล้วกันนะ เป็นไงบ้างล่ะความเป็นอยู่ในห้องขังนะ
อ่าสนุกกว่าที่คิดนะถึงจะกังวลเรื่องครอบครัวไปอย่างบ้างก็เถอะนะแต่รู้สึกเหมือนเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะ
สนุกอย่างนั้นเหรอ
นั่นสินะ นักโทษคนอื่นทุกคนก็น่าสนใจซะด้วยสิไม่ได้กลับไปอยากเชิญสักกันแล้วกันแบบนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะสิ่งที่เรียกว่าเฝ้าสังเกตมาดูเนี่ยน่าสนุกจังเลยนะ
yuno
ฮะ
ท่าทีจะไม่ประมาทเกินไปแล้วนะ บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่านี่คือการสอบปากคำนะ
อ่าคุณผู้คุมเนี่ยเป็นประเภทที่ให้ความสำคัญกับบรรยากาศสินะ
ภายในกรณีที่เลวร้ายที่สุด การที่จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยความผิดของเธอหรือเปล่านั้น มันถือเป็นค่าที่ช่วยในการตัดสินใจแล้วนะ
สาเหตุที่ไม่ประมาทมีด้วยกันสามข้อค่ะ <laughs> อยากฟังไหม
ถ้าฟังเรื่องแบบนั้นจบแล้วก็จะจริงจังได้สักทีใช่ไหม
อ่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้มั้งนะ
งั้นลองพูดดูสิ
สามพันเยนค่ะ
รีบๆพูดสักทีเถอะนะ
เออคิง แต่ก็ช่างเถอะงั้นข้อแรกรูปลักษณ์ของผู้คุมดูไม่น่ากลัวสักนิดที่พูดก็คือน่ารักซะมากกว่านะ
หอ
แปลกใช่ไหมล่ะทั้งที่เป็นผู้คุมแท้ๆไม่ใช่ว่าจะอายุเท่ากับฉันเหรอหรืออาจจะน้อยกว่า
ผมเองก็ไม่รู้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไม่ไหวใช่ไหมล่ะ จะให้ประมาทกับผู้คุมที่หน้าตาน่ารักแบบนี้นะ
หอ
<laughs> ถึงจะขมวดคิ้วแบบนั้นก็ไม่ไหวหรอกนะ
นั่นค่อนข้างทำให้ไม่พอใจนิดหน่อยนะ ยิ่งไปกว่านั้น ผมนะมีข้อโต้แย้งนะ
เออเออฟังหน่อยละกัน
ถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชายตัวใหญ่ที่เข้มงวด และยังใช้กำลังบังคับให้ทำตาม แต่ไม่คิดว่าท่าทีของเธอจะเปลี่ยนไปหรอกนะ
อ่าจริงด้วย ก็เป็นงั้นก็ได้
เห็นไหม นั่นนะ ปัญหาเรื่องความเชื่อของเธอเองไม่ใช่หรือไงนั่นน่ะ หรือก็คือรูปลักษณ์ของผมนั้นไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เลย สักนิด
คิดมากสุดๆเลยนี่นะ ช่างเถอะ งั้นอย่างแรกก็ถือว่าเคลียร์แล้วนะ
มันเป็นควิชตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เหตุผลที่ฉันไม่ประมาทข้อที่สอง เพราะคนที่กลับมาจากสอบปากคำครั้งแรกอย่างฮารุกะยิ้มยังไงล่ะ
นั่นน่ะ ไม่ใช่ความผิดของผมสักหน่อยนะ
ด้วยเหตุนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกรออยู่ก็เลยคาดหวังเอาไว้แท้ๆเหรอนะ
ในตอนที่เธอกลับไปก็จงกลับไปด้วยใบหน้าที่เจ็บปวดซะนะ
นี่นี่คุยอะไรกับฮารุกะงั้นเหรอ การที่จะทำให้เด็กคนนั้นยิ้มได้ถึงขนาดนี้ ต้องใช้ฝีมือมากเลยไม่ใช่เหรอ
ผมจะไม่เปิดเผยเนื้อหาสอบปากคำหรอกนะ แต่ว่า นั่นสินะ จะบอกให้เป็นกรณีพิเศษว่าผมทำอะไรลงไปแล้วกันนะ ผมตบหน้าเขาไปแรงๆระหว่างการสอบสวนไงล่ะ
ว้าว พองั้นถึงได้ยิ้มออกมางั้นเหรอ แสดงว่าฮารุกะมาโซคิสสินะ งั้นปัญหาข้อที่สองก็เคลียร์
จะว่ายังไงล่ะ ระหว่างไม่รู้ตัวเหมือนจะถูกดึงเข้าไปในกระแสของเธอยังไงไม่รู้เลย
ข้อที่สามฉันคิดว่าคุณผู้คุมไม่ใช่เด็กที่จะตัดสินยกโทษหรือไม่ให้อภัยได้หรอกนะ
เรื่องนี้คงปล่อยผ่านไม่ได้หรอนะ คิดจะตั้งคำถามกับความสามารถของผมหรือไงกันนั่น
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความอย่างที่คุณผู้คุมคิดหรอกนะ
งั้นก็ขอฟังรายละเอียดหน่อยแล้วกันนะ
ก็นะ คิดมาตลอดตั้งแต่ตอนที่ได้ยินเรื่องระบบศาลครั้งแรกเลยล่ะ ที่นี่นะเป็นที่ที่คุณผู้คุมตัดสินว่าให้อภัยหรือไม่ให้อภัยใช่ไหม
นั่นสินะ
ก็แค่เรื่องว่าชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องไงนั่นน่ะ ถึงจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดก็เถอะนะ แต่ญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญใช่ไหมล่ะ ถ้าตัดสินว่าดีหรือไม่ดีโดยไม่ใช้กฎหมายมันก็จะแปลกไม่ใช่เรื่องไงนั่นน่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกเขาแล้วกันนะชอบวุ่นวายกับเรื่องนอกใจ เรื่องที่เห็นไม่เหมาะสม หรือเรื่องผิดศีลธรรมพวกนั้นน่ะ จากนั้นก็เริ่มมีวิจารณ์ของคนเหล่านั้นออกมา ไม่เคยคิดว่าบ้าจังเลยนะ บ้างหรือไง การให้คนลงโทษกันเองโดยไม่ใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะ
ถึงจะเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่กฎหมายก็เป็นสิ่งที่คนกำหนดขึ้นมาเอง ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เลือกที่จะยอมรับว่าเหมาะสมเองใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะ คนที่อยากให้ตัวเองถูกยอมรับก็ได้ไปก้าวก่ายคนที่ไม่เกี่ยวข้องน่ะฉันละเกียดมากเลยล่ะ ประมาณนั้นค่ะ แค่อยากจะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเองไม่ใช่หรือไงนั่นน่ะ สุดท้ายแล้ว คนพวกนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง
อยู่เนาะ
ไม่ว่าฉันจะรู้สึกหนาวแค่ไหนก็ตาม เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ช่วยมอบความอบอุ่นให้เลยสักนิด <laughs> นอกเรื่องซะได้ อ๋อ แล้วก็ถามว่าอยากจะพูดอะไรงั้นสินะ
สุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับผมสินะ
ใช่ สุดท้ายก็แค่ชอบใช่ไหมล่ะ แต่ก็ยังไงก็ช่างเถอะดูแมนๆดีออกเนาะ ส่วนการที่ผู้คุมจะคิดยังไงฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นจึงไม่มีความหมายที่จะกลบเกลื่อน ก็เลยคิดว่าจะใช้ชีวิตแบบสนุกตามปกติก็แล้วกัน
<sighs> นิสัยค่อนข้างเอาเรื่องจังเลยนะเธอนะ
เหรอ ก็ปกติดีนี่
ได้สิ เหมือนกับเธอเป็นอย่างที่เธอเป็นนั่นแหละ ผมก็จะขอทำหน้าที่ให้สมกับเป็นผู้คุมเหมือนกันนะ อยู่เนาะ ตามความเชื่อของตัวเธอแล้ว คิดยังไงกับความผิดของตัวเองล่ะ
เอ๊ะ
ถ้ารวมไหวพริบนั่นของเธอเข้าไปแล้ว คงรู้ใช่ไหมว่าเหตุผลที่ตัวเองมาอยู่ที่นี่คืออะไร
ก็นะ พอลองมองดูมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่ถูกเรียกว่าฆาตกรได้แหละนะ
ดีมาก ถ้างั้น เธอรู้สึกยังไงกันแน่ล่ะกับความผิดของตัวเองนะ เป็นสิ่งที่สมควรยกโทษให้ได้หรือเปล่า หรือว่าไม่สมควรให้อภัยกันล่ะ
เออ นั่นสินะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ให้คิดมันก็คงจะน่ารำคาญอ่ะนะ
จงคิดซะ
อ่า พูดตรงๆนะ ถ้าคุณผู้คุมจะไม่ยกโทษให้ ก็ไม่ต้องยกโทษให้ก็ได้นี่
ไม่คิดว่าจะให้ยกโทษให้กันบ้างเลยเหรอ
ถ้าจะให้คุกเข่าขอร้องอ้อนวอนก็ขอผ่านนะ ยังไงก็เป็นผลลัพธ์จากการที่ตัวเองได้เลือกทำอยู่นี่นะ
ไม่สำนึกผิดบ้างเลยเหรอ
ยังไงกันนะ เลิกคิดเรื่องนั้นไปแล้วล่ะ
ว่างเปล่าจังเลยนะ
แค่โลกนี้มันจริงจังเกินไปเท่านั้นแหละ
you know ถึงจะดูเหมือนเธอทำเป็นเล่น แต่ในความเป็นจริงเธอเป็นมนุษย์ที่หัวดีนะ
เรื่องนั้นก็ขอขอบคุณ ถึงจะประเมินก็สูงไปก็เถอะนะ
แต่ว่านั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอถอดใจสินะ ทั้งตัวเอง ทั้งมนุษย์ ทั้งสังคม เหมือนจะทำหน้าเฉยชาต่อทุกสิ่งเลยนะ
แห อะไรอะเทศกันเหรอ เป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับลัทธิเซนซีรอนเหรอ ฉันเกลียดที่สุด
<laughs> เทียบกับตอนที่เธอพูดคำที่ไร้สาระออกมาแล้วเนี่ย ตัวเธอที่ดูหงุดหงิดแบบนี้ก็ดูดีกว่าเยอะเลยนะ
ฮะ
จะเฉยชาต่อไปก็แล้วแต่ ไม่ต้องกลบเกลื่อนก็ได้นะ ในตอนที่อยู่ต่อหน้ากับผมนะ
ห้องมันกำลังเปลี่ยนไป
การสอบปากคำจะลงเพียงแค่นี้ จากนี้ไปจะทำการเข้าไปส่องภาพสะท้อนจากห้วงลึกของความทรงจำของเธอ
ที่เรียกว่าเอาเพลงออกมาน่ะเหรอ
ใช่แล้ว ทั้งหัวใจที่เฉยชาของเธอ ทั้งคำพูดที่ไม่คิดที่จะเกรงใจกันนั่นน่ะ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นกันแน่ล่ะ ผมต้องการจะสืบหาความจริงทุกอย่าง และยอมรับมันให้เองนะ
คุณผู้คุม
เป็นไปไม่ได้ที่จะต้องซ่อน หรือก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องกลบเกลื่อนอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ เธอนะ แค่เป็นอย่างที่เธอเป็นเท่านั้นแหละ กับเธอที่เป็นแบบนั้นนะ ผมจะตัดสินอย่างเห็นแก่ตัวให้ดูเองนะ ก็นั่นนะ คือ Milgram ยังไงล่ะ
อะไรนะเนี่ย อุดมการณ์ที่มั่วซั่วขนาดนั้นนะ แต่ว่า นั่นสินะ พอลองจินตนาการดูแล้วนั่นน่ะ ถึงจะแค่เล็กน้อย แต่ก็รู้สึกอบอุ่นจังเลยนะ
นักโทษหมายเลขสอง yuno เอาล่ะ จงขับขานความผิดของเธอซะ